สวัสดีครับผมสวัสดีครับในในวันเสาร์วันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมันเป็นเวลาว่างของผมครับ ผมก็เลยมาช่วยคุณพ่อตัดหญ้านะครับ ผมนี่ก็คือเครื่องตัดหญ้าของผมนั่นเองเนี่ยครับผมมีเอ็นอยู่สองแบบมีคือแบบเหล็กในกับสีเหลืองนะครับ แล้วมาดูอุปกรณ์ safety กันก่อนเลยครับ ก็มีทั้งบูท แล้วก็แบบ พวกแว่นตาหมวกนะครับ หมวกป้องกันหินกระเด็นนะครับ แล้วมาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ มีทั้งตัวถ่าน แล้วก็เป็นตัวใส่แบตเตอรี่ มีคันเร่ง ปุ่มกดค้างนะครับพอคันเร่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็จะคันเร่งใช่ไหม แล้วมันก็จะมาออกแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดปุ่มนี้เรากดเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มกดแช่ไว้ มันก็จะ มันก็จะแบบตัดได้รัวรัวรัวเลยอะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับ ผม อันดับที่สองนะครับแฮนด์แฮนด์ตัดหญ้าแฮนด์ตัดหญ้านะครับ อันนี้คือแฮนด์ถือนะครับ ถ้าเกิดมือข้างไหนแบบ ไม่มีที่จับอะเราก็แบบถือถือถือบริเวณตรงนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ตัดได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นก้านก้านต่อนะครับ ก้านต่อนี่ยาวไปเรื่อยๆตรงตรงนี้คือปุ่มปุ่มแบบ ปุ่มแบบยืดก้านได้ ตัวตัวนี้เป็นหัวหัวเกียร์มีปุ่มให้สามารถปรับปรับยืดได้สามแบบ นี่แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามเนี่ยครับผมคือการตัดนะ เนี่ยครับผมเดี๋ยวผมปรับให้เป็นแบบเหมือนเดิมเลยนะ โอเคเนี่ยครับผมได้แล้วตรงแล้ว มา ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อ ถ้าเกิดมีใครอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับกับเครื่องตัดหญ้าอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยครับ แต่ว่าผมลืมบอกอะไรไปสำคัญไปบางอย่าง ตัวตัวกันหินแต่ว่าผมไม่ใช้นะครับ เป็นเพราะว่าเอ็นนี่มันยาวเกิน มันยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนได้เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ ถ้าเกิดผมเอาเอาแบบนี้ แล้วมันเอาเอาได้ เป็นเพราะมันยาวนะเอ็นมันยาวตัวนี้มันสั้น
ครับเรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ผมขออ่านอ่านนี้เอาไปตัดต่อนะ